นี้เนี่ยการผ่าตัดจะถือว่าเป็นอันตรายไหมจะสังเกตว่าหลายคนจะกังวลเรื่องการผ่าตัดมาก
อ่า
70นี่ผ่าตัดอันตรายไหมคะ
ก็ ยอมรับว่ามีอันตรายเหมือนกันครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องถามว่าอันตรายไม่อันตรายนี้ก็ต้องดูอย่างที่บอกว่าต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับร่างกายด้วยว่าเช่น มีโรคประจำตัวอะไรไหมนะครับแล้วก็
ค่ะ
นอกจากนี้คนไข้เนี่ยลักษณะชีวิตประจำวันยังไงนะครับว่าจะผ่าไม่ผ่าที่จะตัดสินใจผ่าไม่ผ่าถ้าเกิดว่าปกติไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะครับอาจจะรดน้ำต้นไม้นะครับเดินไปเดินมานิดหน่อยอันนั้นผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในการผ่าแต่ว่าถ้าโอ้เป็นคนที่กระฉับกระเฉงนะครับหรือว่าอาการปวดมากจนทำให้เขาเนี่ยเสียคุณภาพชีวิตอันนั้น ผมไม่ฟันธงนะครับว่าเราจะผ่าตัดเราต้องมาคุยกันครับเพราะว่าทุกครั้งในการผ่าตัดยอมรับว่าก็มีความเสี่ยงแต่ว่าถ้าเราสามารถควบคุมให้มันได้อยู่ในที่เราควบคุมให้มันปลอดภัยได้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะอีกท่านหนึ่งเป็นเพศหญิงอายุ56ปีค่ะแพทย์ตรวจพบว่าหมอนรองกระดูกที่คอเสื่อมนะคะข้อที่4 5 6 7เสื่อมมีอาการชาที่ปลายมือซ้ายรักษาด้วยการกายภาพจะมีโอกาสที่อาการจะทุเลาลงไหมเพราะว่ากลัวว่าจะไปดึงคอและอาการจะหนักขึ้น
อืม
กายภาพจะช่วยได้ไหมคะ
ผมถ้าถามว่ากายภาพจะช่วยได้ไหมผมบอกว่า กายภาพเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างนะครับ การออกกำลังกายก็เป็นกายภาพการออกกำลังกายผมมองว่านะครับถ้ายังไงก็ช่วยแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้แน่นอนถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่ช่วยพยุงคอได้แข็งแรงเนี่ยแรงที่กดที่หมอนรองกระดูกคอที่เสื่อมเนี่ยก็จะน้อยลงและแน่นอนอาการปวดก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าทำกายภาพบางอัน นอกเหนือจากนี้เช่นอะไรอีกการประคบ อะไรร้อนๆนะครับร้อนๆ ก็จะช่วยทำให้คลายตัวกล้ามเนื้อคลายตัวได้นะครับหรือว่าการที่จะ อย่างที่ท่านผู้ชมเป็นห่วงครับเรื่องการดึงคอการดึงคอเนี่ย
ค่ะ
บางรายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบางรายเนี่ย อาจจะดีขึ้น บางรายอาจจะแย่ลงทำไมครับทำไมบางคนดีบางคนแย่เพราะว่ามันบางครั้งเนี่ยมันขึ้นกับลักษณะของการที่หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนเนี่ยมันออกมาเนี่ยสมมุติว่าถ้าเส้นประสาทเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งมาอย่างนี้ครับแล้วหมอนรองกระดูกสันหลังมันทะลักออกมาได้อย่างนี้นะครับเวลาเราดึงเนี่ยครับเวลาเราดึงเนี่ยเราก็เหมือนกับดึงเส้นประสาท นะครับดึงเส้นประสาทให้ออกห่างจากหมอนรองกระดูกเวลาเราดึงปั๊บมันยืดออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะดีขึ้นในทางตรงข้ามถ้าว่าเส้นประสาทเนี่ยมันวิ่งลงมาอย่างนี้นะครับแต่หมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยมันอยู่ตรงนี้พอดีอยู่บนข้างบนออกมาข้างบนเส้นประสาทเนี่ยพอคุณดึงคอปั๊บมันโดน กดมากขึ้นซะอีกบางคนดีบางคนแย่ก็มีนะครับนอกจากนี้เนี่ย มันยังขึ้นกับ บางคนเนี่ยถ้ายิ่งอายุมากเนี่ยมันไม่ใช่บางครั้งจะมาพบว่ามันไม่ใช่เป็นแค่หมอนรองกระดูกสันหลัง เสื่อมอย่างเดียวบางครั้งมันมีกระดูกคอเสื่อมด้วยซึ่งบางครั้ง
ค่ะ
การกด นอกจากที่ว่าการดึงคอเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้ผลดีในคนที่อายุมากนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย หมอนรองกระดูกคอที่เวลาเราไปดึงคอเนี่ยเราหวังว่าพอเราดึงคอขึ้นมันเหมือนการยืดไงครับหมอนรองกระดูกคอที่ทะลักเข้ามาก็จะกลับเข้าที่อาการน่าจะดีขึ้นแต่ถ้าอายุมากขึ้นเนี่ย พยาธิสภาพเขาเป็นกระดูก ดึงขึ้นมา
ค่ะ
มันก็ไม่ได้เข้าที่มันก็ยังเป็นกระดูกค้างอยู่อย่างนั้นมันไม่มียาสลายกระดูกครับเพราะฉะนั้นกระดูกมันก็ยังโผล่อยู่อย่างนี้พอดึงขึ้นไปมันก็อาจจะไม่ดีขึ้นครับ
ค่ะ
ถ้ายังไงเนี่ยผมมองว่าการดึงคอเนี่ยจะต้องปรึกษาคุณหมอที่ทำการรักษาอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
อย่างนี้ ค่ะ ค่ะก็คือต้องมาปรึกษาคุณหมอเป็นกรณีไป
ครับ
นะคะมีท่านหนึ่งค่ะแนะนำมาว่ามีญาติเนี่ยป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทใช้เครื่องออกกำลังกายแฮงอัพนะคะร่วมกับการรักษาของแพทย์ นะคะอีกท่านหนึ่งบอกว่านอนหมอนแข็งๆสูงกว่าศีรษะอันนี้เนี่ยจะทำให้มีโอกาสป่วยเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมไหมอันนี้ถือว่าเป็นท่าที่ผิดสุขลักษณะไหมคะถ้าเกิดนอนบนหมอนแข็งๆสูงๆอย่างเงี้ย
ถ้าหมอนแข็งๆอันนี้ ในความเห็นผมเนี่ยอาจจะไม่ อันนี้แล้วแต่รายไปนะครับแต่หมอนสูงๆเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยครับเพราะว่า
ค่ะ
ปกติเนี่ย ลักษณะของกระดูกคอคนเนี่ยมันจะโค้งนะครับมันจะโค้งอยู่แล้วแล้วก็ปกติเนี่ยเวลานอนเนี่ยเขาแนะนำว่าเวลานอนเนี่ย แนวของคอนะครับศีรษะคอ ลำตัวนะครับควรจะเป็นเส้นตรงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณนอนหมอนสูงคอมันจะงออย่างนี้ครับ
สูง อ๋อ
ครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยถ้าอย่างที่บอกครับการก้มเนี่ยบางครั้งมันก็เหมือนกับเร่งให้กระดูกสันหลังคอเนี่ย ช่องเนี่ยมันตีบลงนะ
ค่ะ
บางครั้งมันก็ไม่ดีครับแล้วมันก็เป็นการกดหมอนรองกระดูกสันหลังด้วยนะครับผมว่าอย่างนั้นน่ะนานๆไปไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นเพศหญิงอายุ 29 ปีบอกว่าเวลาหันคอเนี่ยจะรู้สึกปวดต้นคออันนี้น่าจะมาจากสาเหตุอะไรป่วยหรือเปล่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกหรือเปล่า
ถ้าปวด ถ้าหมุนคอแล้วปวดนะครับอย่าง ถ้าเป็นจากหนึ่งต้องดูนะครับว่าถ้ามันปวดลักษณะทั่วๆไป
ค่ะ
บอกตำแหน่งไม่ได้นะครับอยู่แถวด้านหลังเนี่ยครับอันนี้มักจะเป็นสัญญาณของการกดของเส้นประสาทของหมอนรองกระดูกคอนะครับพวกนี้มันมักจะบอกไม่ได้เพราะมันจะอยู่ข้างในลึกๆเพราะฉะนั้นอาการที่แสดงออกมามันจะไม่ค่อยชัดเจนแต่ถ้าปวดเป็นเส้นเป็นแนวกล้ามเนื้อนะครับที่เราเห็นนูนๆพวกนี้ครับปวดเป็นแนวรู้สึกตึงๆอันนี้มักจะเป็นจากกล้ามเนื้ออันนี้เราก็ต้อง ถ้าเกิดว่ายังไม่แน่ใจก็อาจจะปรึกษาหมอได้นะครับเพราะโดยทั่วไปเนี่ยผมการจะระบุให้ชัดเจนเนี่ยบางอย่างเนี่ย
ค่ะ ต้องดู
มันค่อนข้างยากครับบางครั้งเราต้องค่อยๆดูไปดูประวัติด้วยเพราะบางครั้งเนี่ย
ค่ะ
ยังไงการตรวจร่างกายอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งมันไม่เพียงพอบางครั้งเราต้องซักประวัติดูด้วยเอ๊ะคุณนอนผิดท่านะทั้งคืนนะแล้วลักษณะการนอนของคุณไม่ค่อยดีนะคอคุณมักจะบิดบ่อยๆโอเคอาจจะกล้ามเนื้อมันถูกพับบ่อยๆเลยทำให้มันมีการเกร็งตัวง่ายขึ้นอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อีกท่านหนึ่งเป็นเพศหญิงค่ะอายุ 46 ปีมีโรคปวดหลังเป็นโรคประจำตัวมา 2 ปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปวด มากแบบลงไปถึงสะโพกแล้วนะคะเคยไปหาหมอแล้วหมอให้ยารับประทานมาแล้วก็ยาทาแต่ว่าไม่หายจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือเปล่า วันนี้
ปวดจากหลังนะครับลง
มาตอนนี้ถึงสะโพกแล้วค่ะ
46อันหนึ่งนะครับที่ โดยทั่วไปนะครับที่ผมบอกว่าบางครั้งในกลุ่มของที่มีการกดเส้นประสาทเรามักจะปวดร้าวนะครับ อันนี้ผมมองว่าถ้ามีปวดลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับหมายถึงลงมาถึงสะโพกนะครับผมแนะนำให้เช็คกับคุณหมอนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันมีบางกลุ่มเช่นว่าถ้า
ค่ะ
ในส่วนของหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยถ้าโดยทั่วไปที่ผมบอกมันชอบออกไปด้านข้างที่จุดอ่อนแต่บางครั้งเนี่ย
ค่ะ
หมอนรองกระดูกคอเนี่ยมันถ้ามันออกมามากๆบางครั้งมันออกมาตรงๆไม่ออกไปทางด้านข้างออกมาตรงๆทางด้านหลังเนี่ยข้างหลังคือถ้าเป็นบริเวณคอเนี่ยข้างหลังก็คือไขสันหลังนะครับซึ่งบางครั้งถ้ามันมีการ กดของไขสันหลังเกิดขึ้นนะครับบางครั้งอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเวลาก้มคอลงไปเนี่ยบางครั้งมันจะวิ่งเข้าไป กดไขสันหลังทำให้มีการเหมือนกับช็อตหรือว่าสู้ลงขาเนี่ยได้ครับพวกนี้ การที่มีการกด ไขสันหลังเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะไขสันหลังเนี่ยจริงๆถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นสายไฟหลักของร่างกายที่วิ่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของบริเวณขานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอาการในส่วนของบริเวณนี้นะครับผมแนะนำให้ไปเช็คนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นเนี่ย เราต้องรับการรักษาแต่เนิ่นๆครับตรงนี้
ค่ะอีกท่านหนึ่งเพศหญิงอายุ 33 ปีนะคะมีอาการปวดคออันนี้ปวดเรื้อรังเลยจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือเปล่ากรณีที่ปวดคอเรื้อรัง
ปวดคอเรื้อรังหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้เป็นได้ครับเป็นได้
ค่ะ
ครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับพวกหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนี่ยผมว่าถ้า โดยทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะมีอาการ ปวดบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่แค่ปวดอย่างเดียวเขาอาจจะมีเมื่อยปวดเมื่อยได้
ค่ะ
ง่ายกว่าปกติคือบางคนเนี่ยอาจจะเช่นว่าเมื่อก่อนเนี่ยนั่งได้นานๆแต่ต่อมารู้สึกว่าอยู่เฉยๆมันก็ปวดเมื่อยปวดตึงหลังได้ตลอดอันนี้ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีหลายคำถามมากเดี๋ยวคุณหมอจะต้องตอบสั้นๆทีละขั้นเลยนะคะ
โอ้
กระดูกหลังโก่งแล้วก็มีอาการปวดหลังเวลาเดินอันนี้จะมีอาการเส้นยึดบริเวณหน้าท้องรักษาได้ไหม
เส้นยึดบริเวณหน้าท้อง
ค่ะ
โดยทั่วไปนะครับก็ มันเส้นยืดหน้าท้องนี่ผมมองว่ากระดูกสันหลังโก่งแล้วทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันตึงตัวอะไรอย่างนั้นผมว่าจะเป็นจากอย่างนั้นได้ง่ายกว่าหรือเปล่าครับแล้วผมก็คิดว่านะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามีกระดูกสันหลังโก่งนะครับโดยทั่วไปอย่างนี้เนี่ยผมแนะนำให้พยายามบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงแล้วก็พยายามให้มันยืดหยุ่นนะครับพวกนี้ก็จะช่วยนะครับผมมองว่าถ้าเกิดมีสันหลังโก่งแล้วลองบริหารกล้ามเนื้อดีๆลองดูสิครับถ้าเป็นจากกระดูกสันหลังโก่งแล้วทำให้กล้ามเนื้อท้องเนี่ยมันตึงตัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณบริหารกล้ามเนื้อให้ยืดหยุ่นดีแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อท้องก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งอายุ60ปีค่ะป่วยเป็นโรคหมอนรองกระดูกที่เอวเสื่อมใช้วิธีการนอนราบค่ะนอนราบแล้วก็ยกขาทั้งสองข้างขึ้นอาการปวดหลังจะลดลงเป็นการออกกำลังกายและลดอาการปวดหลังที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้าทำแบบนี้ นอนราบแล้วก็ยกขาขึ้น อย่างนี้เหมือนจะยิ่งออกแรงหรือเปล่าคะ
นอนราบ คือมันมีท่า